5 เมาส์ไร้สายสุดคุ้ม น่าใช้พกพาสะดวกงบไม่เกิน 1,000 บาท จะมีรุ่นอะไรบ้าง มาดูกันครับ คอมคร้าบทำเรื่องคอมให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับเมาส์ไร้สายนะผมบอกเลยว่า Office Admin Board เนี่ยคือซื้อมาใช้งานเยอะมากๆนะครับตั้งแต่ราคาแบบ100กว่าบาทยันไปเป็นหลายพันบาทก็มีนะผมซึ่งบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับถ้าจะซื้อเมาส์ไร้สายทั้งทีเนี่ยควรซื้อแบบราคาสัก300 บาทขึ้นไปนะผมถ้าซื้อราคาที่ต่ำกว่า300แบบ100ต้นๆหรือว่าไม่ถึง100เนี่ยคือใช้ไปแป๊บเดียวคือพังแน่นอนนะผมจากส่วนตัวที่ใช้งานมาเมาส์หลายๆรุ่นเนี่ยพวกเมาส์ราคาถูกๆนะครับคือถ้าใช้ได้แบบ 2-3 เดือนขึ้นไปนี้ก็เก่งแล้วนะโดยในคลิปนี้นะครับไอ้บอลเนี่ยจะมาแนะนำเมาส์ไร้สายทั้งหมด 5 ตัวกันนะครับซึ่งทั้ง 5 ตัวนี้เองเนี่ยก็คือใช้งานที่ออฟฟิศของแอดมินบอลจริงๆด้วยนะผมใช้แล้วถูกใจเลยอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆต่อนั่นเองนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับผมเรามาดูกันก่อนว่าเมาส์ไร้สายที่ดีเนี่ยควรมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะอันดับแรกนะครับผมก็คือเมาส์รวมถ่านเนี่ยน้ำหนักไม่ควรเกิน100 กรัมนะครับเวลาใช้งานไปนานๆเนี่ยจะได้ไม่เมื่อยข้อมือนั่นเองนะครับรวมถึงเวลาพกพาเนี่ยก็จะสะดวกมากกว่าที่เมาส์น้ำหนักเยอะๆด้วยนะอย่างที่2นะครับก็คือตัวเมาส์เนี่ยควรมีปุ่มด้านข้างนะครับที่เป็น backward forward นะเวลาใช้ทำงานอะไรต่างๆเนี่ยเวลาเข้าเว็บไซต์จะกด back ย้อนกลับหรือว่าจะกด forward ไปข้างหน้าเนี่ยมันสะดวกมากๆกว่าพวกเมาส์ที่ไม่มีปุ่มด้านข้างนะอย่างเช่นตัวนี้นะครับจะมีปุ่มด้านข้างซ้ายขวาแบบนี้นะเขาเรียกว่าปุ่ม backward forward แล้วก็อย่างที่3นะครับก็คือเมาส์ไร้สายที่ดีเนี่ยควรเชื่อมต่อผ่านบลูทูธได้ด้วยนะครับไม่ใช่แค่ใช้ได้แค่ receiver อย่างเดียวนะครับผมเผื่อแบบเราใช้งานไปเนี่ยแล้วทำ receiver หายจะได้ไม่ต้องซื้อเมาส์ใหม่ทั้งหมดนั่นเองนะอันนี้บอกเลยว่าที่ออฟฟิศแอดมินบอลเนี่ยทำหายบ่อยมากอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะครับเราไปดู 5 เมาส์ไร้สายที่แอดมินบอลอยากจะแนะนำกันนะครับโดยเรียงจากราคาถูกไปราคาแพงนะตัวแรกนะครับก็คือเมาส์ Anitech W226 นะครับผมบอกเลยว่าสเปคต่อราคาเนี่ยถือว่าคุ้มมากๆนะครับโดยดีไซน์ขนาดเมาส์ของเขาเนี่ยจะแค่ครึ่งฝ่ามือแอดมินบอลเท่านั้นเองนะครับผมทรงเนี่ยจะเป็นทรงแบบ balance นะผมเท่ากันซ้ายขวานะแล้วก็ตัวปุ่มกดของเขานะครับก็จะมีคลิกซ้ายคลิกขวา scroll เมาส์แล้วก็ตรงกลางนี้นะครับจะเป็นปุ่มปรับเปลี่ยนโหมดนะก็คือจะใช้โหมดเป็นบลูทูธหรือว่าใช้ตัว receiver นั่นเองนะครับแล้วก็ด้านข้างก็มีปุ่ม backward forward มาให้วัสดุนะผมจะเป็นพลาสติกสีดำนะครับงานประกอบเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะอ่ะมาดูที่ด้านล่างตัวเมาส์กันบ้างนะครับด้านล่างนะครับก็จะมี feet เมาส์2แผ่นบนล่างตรงนี้นะแล้วก็ตรงสวิตช์ตรงนี้นะผมจะเป็นสวิตช์ปรับ DPI นะผมสามารถปรับได้ 3 ระดับนะครับก็คือ 800 1,200 แล้วก็ 1,600 นั่นเองนะแล้วก็ด้านขวามือตรงนี้จะเป็นตัวสวิตช์เปิดปิดนะครับ เซนเซอร์ของเขาเนี่ยจะเป็นตัว optical นะครับผมแล้วก็ด้านในนะผมก็จะเป็นที่ใส่ถ่านนะครับผมใส่ถ่าน 2A 1 ก้อนแล้วก็จะมีที่เก็บ receiver mouse มาให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวแกะให้ดูนิดนึงเป็นแม่เหล็กดูดติดด้วยนะเนี่ยนี่เลย receiver ก็อันเล็กนิดเดียวนะครับมีเขียนคำว่า Anitech ด้วยนะโดยคุณสมบัติเด่นของเมาส์ตัวนี้นะครับผมนอกจากที่จะมีขนาดเล็กแล้วนะตัวคลิกซ้ายคลิกขวาของเขาเนี่ยเป็นแบบ silent ด้วยนะครับเดี๋ยวบอลคลิกให้ดูนะนี่เลยนะครับผมไม่มีเสียงเลยนะเนี่ยคลิกซ้ายคลิกขวานะครับแต่ ก็มีข้อสังเกตเหมือนกันนะก็คือตัว scroll เมาส์ของเขานะครับนี่เลยนะมันมีเสียงค่อนข้างดังนะครับเวลาแบบถ่ายขึ้นถ่ายลงแบบนี้ คลิกนี้ก็มีเสียงนะครับรวมถึงตัวปุ่ม backward forward เนี่ยก็มีเสียงเช่นเดียวกันนะเนี่ย เสียงดังใช้ได้เลยนะผมแต่คลิกซ้ายคลิกขวาของเขากลับเงียบซะงั้นนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไหนๆทำ silent แล้วเนี่ยน่าจะ silent ทั้งหมดเลยนั่นเองนะแล้วก็ในเรื่องของระยะการใช้งานแบตเตอรี่ของเขานะครับอันนี้คือมอนใช้ถ่าน alkaline นะครับผมก็คือใช้มาสักประมาณ 3-4 เดือนแล้วก็แบตยังไม่หมดนะครับซึ่งในตัวสเปคเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้ระบุนะว่าถ่าน1ก้อนใช้ได้นานเท่าไหร่ส่วนน้ำหนักตัวเมาส์นะครับผมเมื่อรวมถ่านไปแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 83 กรัมนะครับผมก็ถือว่าเบาใช้ได้เลย แล้วก็ราคาค่าตัวของเขาเนี่ยแค่เพียง 300 บาทเท่านั้นนะประกันก็ให้ถึง 2 ปีเต็มมีสีน้ำเงินกับสีดำให้เลือกซื้อกันด้วย ตัวที่2นะครับผมเมาส์ Ugreen MU006 นะครับโดยเมาส์ตัวนี้เนี่ยใหญ่กว่าตัว Anitech ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับนี่เลยนะทรงของเขาเนี่ยจะเป็นสำหรับคนมือขวาเท่านั้นนะครับตามนี้นะแล้วก็ด้านข้างของเขาเนี่ยจะมียางกันลื่นมาให้ด้วยนะครับผมเวลาเราวางนิ้วโป้งไว้ตรงนี้นะครับมีปุ่ม backward forward คลิกซ้ายคลิกขวาแล้วก็ตรง scroll เมาส์นะครับผมซึ่งปุ่มของเขาเนี่ยเป็นแบบ silent ทุกปุ่มเลยนะเดี๋ยวแอดมินบอลลองคลิกให้ดูนะครับผมเนี่ยคลิกซ้ายคลิกขวาไม่มีเสียงเลย scroll เมาส์เลื่อนขึ้นลงกดลงไปก็ไม่มีเสียงนะครับลองกดปุ่ม backward forward ดูเนี่ย เงียบกริบนะครับผมไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับงานประกอบก็ถือว่าแน่นใช้ได้นะครับวัสดุก็เป็นพลาสติกนะครับผมโดยปุ่มด้านบนตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มปรับโหมดนะว่าจะใช้งานบน Windows หรือว่าใช้งานบน Mac OS นะครับถ้าเป็นสีฟ้านะครับก็คือเป็นโหมด Mac OS ถ้าเป็นสีเขียวก็จะเป็นโหมด Windows ส่วนการปรับ DPI ของเขาผมสามารถปรับได้ทั้งหมด 5 ระดับด้วยกันนะครับโดยการกดปุ่ม ดับเบิลคลิกที่ปุ่มปรับโหมดของเขานะเนี่ยคือได้ตั้งแต่ 800 จนถึง 4,000 DPI กันเลยทีเดียวนะครับทีนี้มาดูด้านใต้เมาส์กันบ้างนะครับผมตัว feet เมาส์ของเขาเนี่ยก็จะมีมาให้ 3.1 2 3 ตามนี้นะครับมีสวิตช์เปิดปิดนะครับผมซึ่งเมาส์ตัวนี้เนี่ยจะรองรับการเชื่อมต่อแค่ตัว receiver เท่านั้นนะครับไม่รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธนะเนี่ยเป็นเซ็นเซอร์แบบ optical นะแล้วก็ด้านใต้นะครับใส่ถ่าน AA 1 ก้อนนะครับผมแล้วก็จะมีที่เก็บ receiver มาให้อยู่ตรงนี้ด้วย โดยน้ำหนักตัวเมาส์ของเขานะครับผมเมื่อรวมถ่านแล้วนะจะหนักอยู่ที่ 92 กรัมนะครับผมแล้วก็ระยะการใช้งานแบตเตอรี่เนี่ยเขาเคลมไว้ว่าถ่าน 1 ก้อน alkaline นะครับผมสามารถใช้งานได้สูงสุดถึง 18 เดือนกันเลยทีเดียวนะอันนี้ก็ใช้งานมา 3-4 เดือนก็แบตยังไม่หมดนะครับผมส่วนข้อสังเกตของเมาส์ตัวนี้นะครับผมเรื่องแรกเลยก็คือไม่รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับกับการปรับ DPI ของเขาเนี่ยมันปรับค่อนข้างยากนะครับที่ต้องดับเบิลคลิกในการปรับนะซึ่งเราจะไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยมัน DPI เท่าไหร่ผมต้องใช้ความรู้สึกในการสไลด์เมาส์ดูเอาเองนะหรือว่าถ้าให้ดีเนี่ยมันควรแยกปุ่มไปเลยดีกว่าสำหรับด้านราคาค่าตัวของเขานะผมเมาส์ Ugreen MU006 ตัวนี้เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 379 บาทนะครับประกัน 2 ปีเต็มนะมีแค่สีดำสีเดียวนะครับผม ต่อมาตัวที่ 3 นะผมกับเมาส์ Xiaomi นะครับ Mi Duo Mode Silent Edition นะผมบอกเลยว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยออกแบบมาได้น่ารักและก็มินิมอลมากๆเลยนะผมตัวสีของเขาเนี่ยก็เป็นเมาส์สีขาวซะด้วยนะครับดีไซน์เนี่ยเป็นแบบทรง balance นะครับเท่ากันซ้ายขวานะแล้วก็ขนาดของเขาผมไซส์เนี่ยขนาดกลางๆนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะแล้วก็ชื่อว่าเป็น Silent Edition นะครับเท่ากับว่าปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวาของเขาเนี่ยก็คือเงียบกริบนะครับปุ่มตัว scroll เมาส์ก็เงียบเช่นเดียวกันนะส่วนตัวปุ่มปรับโหมดเนี่ยอาจจะมีเสียงนิดนึง แล้วก็ตัว backward forward ของเขาเนี่ยก็ยังมีเสียงอยู่นะหัวนี่คือเป็นข้อสังเกตของเขาเลยนะ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะเห็นว่ามีลายเป็น dot dot จุดๆกันลื่นมาให้ด้วยนะครับ ส่วนงานประกอบของเขาผมถือว่าทำมาได้ดีเลยนะครับ ดีกว่า 2 ตัวแรกที่ไอ้บอลพูดไปก่อนหน้านี้นะอ่ะมาดูที่ด้านใต้เมาส์กันบ้างนะครับ ด้านใต้เนี่ยก็จะมีตัว feet เมาส์นะครับผม 2 จุดบนล่าง สวิตช์เปิดปิดของเขาผมจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ สีเขียวคือเปิด สีแดงคือปิดนะครับ ง่ายๆ เซนเซอร์ของเขาเนี่ยก็จะเป็นตัว optical นะครับผม แล้วก็ตัวด้านใต้เมาส์เนี่ยวิธีการเปิดปิดนะครับ ก็ใช้เล็บจิกนะ แล้วก็เปิดมันลงมานะครับ ตัวนี้จะใส่ถ่าน 3A ทั้งหมด 2 ก้อนด้วยกันนะผม แล้วก็จะมี receiver เก็บตรงกลางตรงนี้นะผม สีขาวเหมือนกับตัวเมาส์เลยนั่นเองแล้วก็วิธีการปรับโหมดของเขาหนูถ้าเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับก็คือเป็นตัว receiver นะครับถ้าเป็นสีฟ้านะครับผมก็จะเป็นบลูทูธนะครับผมซึ่งในการเชื่อมต่อครั้งแรกเนี่ยก็คือต้องกดสีฟ้าค้างนะครับ ให้มันกระพริบนะครับผมค้างประมาณสัก 5 วินะแล้วมันก็จะกระพริบสีฟ้าแบบนี้ผมก็ทำการเชื่อมต่อกับคอมเราได้เลยนะส่วนข้อสังเกตของเขาก็คือเมาส์ตัวนี้เนี่ยไม่มีปุ่มปรับ DPI นะครับโดยค่า DPI พื้นฐานของเมาส์ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 1,300 DPI ด้วยกันนะผมถ้าอยากจะปรับเปลี่ยนความเร็วเมาส์เนี่ยคือต้องไปปรับเปลี่ยนในตัว Control Panel ของตัว Windows เองนะกับอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็คือเมาส์ตัวนี้เนี่ยใช้ถ่าน 3A ทั้งหมด 2 ก้อนนะผมเยอะกว่าเมาส์รุ่นอื่นๆนั่นเอง โดยน้ำหนักตัวของเขานะผมเมื่อรวมถ่านไปแล้วนะเมาส์ตัวนี้จะหนักอยู่ที่ 92 กรัมนะครับผมส่วนระยะการใช้งานแบตเตอรี่นะผมในสเปคของเขาเนี่ยไม่ได้ระบุออกมานะครับแต่จากที่บอลใช้งานมาเองเนี่ยคือใช้ถ่าน 3A 2 ก้อนนะครับอันนี้คือใช้งานมาสักประมาณ 3-4 เดือนแล้วแบตก็ยังไม่หมดนะครับผม สำหรับราคาค่าตัวของเขานะผมตัวเมาส์ Xiaomi ตัวนี้นะครับจะมีราคาอยู่ที่ 400 บาทนะครับประกัน 1 ปีมีให้เลือกสีขาวแบบนี้กับสีดำนะ ถัดมานะครับตัวที่ 4 กับเมาส์ Nubwo Antares X58 นะผมซึ่งเมาส์ตัวนี้เนี่ยเป็นเมาส์ที่ไอ้บอลใช้มากับมือเลยนะผมเป็นเมาส์เกมมิ่งนะครับสังเกตได้จากตัวคลิกซ้ายของเมาส์นี่นะเห็นได้ว่าโดนเหงื่อไอ้บอลกัดไปแล้วผมบอกเลยว่าเมาส์ตัวนี้เนี่ยเป็นเมาส์ตัวหนึ่งที่ไอ้บอลประทับใจมากนะครับผมเพราะว่ามีปุ่มอะไรต่างๆเนี่ยให้มาค่อนข้างครบนะครับผมทั้งคลิกซ้ายคลิกขวา scroll เมาส์นะครับผมคลิกได้แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นปุ่มปรับ DPI นะครับผมซึ่งเราสามารถตั้งค่าในตัวซอฟต์แวร์ของเขาได้ด้วยนะว่าจะเอา DPI เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ด้านข้างนะครับจะมีปุ่ม backward forward ดีไซน์ตัวเมาส์เนี่ยจะเป็นแบบทรง balance นะครับขนาดเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่ระดับหนึ่งเลยนะผมเพราะว่าเป็นเมาส์เกมมิ่งนั่นเองนะวัสดุเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกสีดำนะครับผมมีโลโก้ Nubwo อยู่ตรงกลางแล้วก็ที่สำคัญเลยตัวเมาส์ตัวนี้เนี่ยมีไฟ RGB มาให้ด้วยนะมันเปิดให้ดูปึ๊บนี่เลย ไฟ RGB วิบวับมากๆ โดยเมาส์ตัวนี้นะครับจะมีแบตเตอรี่ในตัวนะไม่ต้องใส่ถ่านนะผมชาร์จไฟผ่านตัว USB-C ด้านหน้าตรงนี้นะผมซึ่งเมาส์ตัวนี้ผมจะใช้งานแบบไร้สายหรือว่ามีสายก็ได้นะผมแต่ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเขาไม่รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับผมด้านใต้ตัวเมาส์นะผมก็จะมีตัว feet เมาส์2แผ่นด้านบนด้านล่างนะครับจะมีสวิตช์นะครับผมด้านซ้ายมือปิดอันตรงกลางนี่คือเปิดไฟ RGB นะครับผมแล้วก็ด้านขวาสุดเนี่ยจะเป็นตัวปิดไฟ RGB นั่นเองนะครับผมแล้วก็ปุ่มทางด้านขวาตรงนี้นะผมจะเป็นการปรับสีไฟเมาส์นะแล้วก็จะมีที่เก็บ receiver มาให้ด้วยนะผมเป็นสีดำอันเล็กๆแบบนี้แหละส่วนเซ็นเซอร์เนี่ยก็เป็นเซ็นเซอร์ optical ตามปกติเลย สำหรับน้ำหนักตัวเมาส์นะผมตัว X58 รุ่นนี้นะครับจะหนักอยู่ที่ 83 กรัมนะครับแล้วก็มาดูที่ตัวสายถักของเขานิดนึงนะครับสายของเขาเนี่ยเป็นสายถักสีดำงานเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยนะเนี่ยหัวฝั่งหนึ่งเป็น Type C แล้วก็ฝั่งหนึ่งเป็น Type A นะครับสายของเขาเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะยาวสักประมาณ1เมตร80 เซนได้นะผมยาวเหลือๆอยู่แล้วไว้สำหรับเสียบคอมด้านหลังเนี่ยก็สบายๆนะ นอกจากนี้นะครับผมตัวซอฟต์แวร์ของเมาส์ตัวนี้เองนี้เนี่ยยังสามารถตั้งค่า macro อะไรต่างๆ ได้อีกด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นเมาส์เกมมิ่งรุ่นหนึ่งที่ฟีเจอร์ครบมากๆนะครับสามารถปรับ DPI เนี่ยก็ได้สูงสุดถึง 10,000 DPI กันเลยทีเดียว ส่วนแบตเตอรี่ของเขาผมจากที่แอนิมอนใช้งานมานะครับผมก็คือใช้งานแบบปิดไฟนะไม่ได้เปิดไฟ RGB นะครับแต่ใช้งานได้สักประมาณเดือนกว่าๆนะผมแบตก็หมดนะแต่ถ้าใครที่แบบไปเปิดไฟ RGB เนี่ยระยะการใช้งานแบตเตอรี่ก็จะลดลงนะครับผมทีนี้มาดูข้อสังเกตของเขากันบ้างนะครับข้อสังเกตสำหรับเมาส์ Nubwo X58 ตัวนี้เนี่ยเรื่องแรกนะครับก็คือวัสดุของเขาเนี่ยมันดูก้องแก๊งนิดนึงนะผมอาจจะไม่ได้แน่นมากเหมือนเมาส์ตัวอื่นๆนะครับตัวคลิกซ้ายเนี่ยมันมีอาการแบบคลอนๆนิดหน่อยนะผมแต่ใช้งานก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแค่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยแน่นสักเท่าไหร่นั่นเอง สำหรับราคาค่าตัวของเขานะครับตัวเมาส์ Nubwo X58 ตัวนี้นะผมจะมีราคาอยู่ที่ 580 บาท ประกัน 2 ปีนะครับมีสีดำกับสีขาวให้เลือกนะสุดท้ายนะครับตัวที่ 5 กับเมาส์ Logitech M650 นะครับซึ่งถือเป็นเมาส์อีกรุ่นหนึ่งที่แอดมินบอลชอบมากๆนะครับด้วยขนาดดีไซน์ของเขาเนี่ยก็คือขนาดกลางๆค่อนไปทางเล็กพกพาง่ายนะครับผมแล้วก็งานประกอบเขาเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับโดยดีไซน์ของเมาส์ของเขาเนี่ยจะเป็นแบบทรง balance นะครับแล้วก็ตัวคลิกซ้ายขวาของเขาเนี่ยเป็นแบบ silent ด้วยนะผมเงียบกริบนะครับตัว scroll เมาส์เนี่ยก็เงียบเช่นเดียวกันนะผมส่วนปุ่ม backward forward เนี่ยอาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่ได้ดังมากอะไรนะแล้วก็ที่พิเศษของเมาส์ตัวนี้นะครับผมด้านข้างของตัวเมาส์เนี่ยจะเป็นยางกันลื่นนะครับมีทำลวดลายไว้ให้ด้วยนะผมทั้งทางด้านซ้าย แล้วก็ด้านขวาตัวเมาส์เลยนะเนี่ยเวลาจับคือมันรู้สึกว่าค่อนข้างถนัดมือมากๆนะครับผมซึ่งเมาส์ตัวนี้เนี่ยเขามีไซส์ M แล้วก็ไซส์ L สำหรับคนมือใหญ่ให้ด้วยซึ่งสิ่งที่พิเศษของเมาส์ตัวนี้นะผมก็คือตรง scroll เมาส์ของเขาเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 ระดับด้วยกันนะครับก็คือค่อยๆเลื่อนทีละ feet นะครับทีละ step ขั้นบันไดอย่างนี้นี่เลยนะแล้วก็ถ้าเราไถเร็วๆนะครับผมนี่เลยมันจะมีการล้อฟรีให้นะทำให้เวลาเราไถเมาส์เนี่ยไม่ต้องไถบ่อยๆนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูด้านใต้ตัวเมาส์ของเขานะครับผมเขาจะมี feet เมาส์ทั้งหมด 4 แผ่นนะครับ1 2 3 4 มีสวิตช์เปิดปิดนะครับผมอยู่ตรงนี้นะ เซนเซอร์เนี่ยเป็นแบบ optical ตามมาตรฐานนะผมแล้วก็จะมีไฟกระพริบนะครับเชื่อมต่อได้ทั้งบลูทูธแล้วก็ wireless นะครับผมทีนี้มาดูข้างในตัวเมาส์นะครับผมตัวนี้จะใส่ถ่าน 2A ทั้งหมด 1 ก้อนนะครับแล้วก็มีที่เก็บ receiver มาให้นะครับผมโดยเจ้าตัว receiver ตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Logitech Bolt นะครับที่เราสามารถใช้ตัว receiver อันเดียวเชื่อมต่อเมาส์กับคีย์บอร์ดของ Logitech เขาได้เลยนะโดยที่ไม่ต้องเสียบ receiver หลายๆ อันนั่นเอง สำหรับน้ำหนักเมาส์ตัวนี้นะครับผมเมื่อรวมถ่านไปแล้วนะจะหนักอยู่ที่ 96 กรัมนะครับแล้วก็ระยะการใช้งานแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยเขาเคลมว่าถ่าน alkaline 1ก้อนใช้งานได้สูงสุดถึง 24 เดือนกันเลยทีเดียวนะส่วนความเร็วเมาส์นะผมสามารถปรับได้สูงสุด 4,000 dpi นะครับโดยต้องปรับผ่านซอฟต์แวร์เท่านั้นนะผมไม่สามารถปรับผ่านที่เมาส์ได้ส่วนข้อสังเกตของเขานะครับเวลาใช้งานเนี่ยด้วยความที่มันเป็นสีอ่อนนะผมเราให้มันเปื้อนง่ายสกปรกง่ายนะครับถ้าเลือกได้เนี่ยไอ้บอลแนะนำว่าให้ใช้สีดำดีกว่า แล้วก็ด้านข้างของเขาที่เป็นยางแบบนี้นะครับแรกๆเนี่ยก็ใช้งานได้ดีอยู่นะแต่ถ้าใช้งานไปนานๆไปหรือว่าถ้าเพื่อนคนไหนที่ไม่ได้ใช้งานในห้องแอร์เนี่ยบอกเลยว่าโดนเหงื่อเรากัดลอกมาเป็นแผ่นแน่นอนนะสำหรับราคาค่าตัวของเขานะผมตัวเมาส์ Logitech M650 ตัวนี้นะครับที่เป็นไซส์ M เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่ 950 บาทนะครับผมประกัน 2 ปีมีให้เลือกทั้งหมด 3 สีด้วยกันก็คือสีขาว สีชมพู แล้วก็สีดำนั่นเองนะสรุปสเปคแล้วก็ฟีเจอร์คร่าวๆของเมาส์ทั้ง 5 ตัวนะครับ ส่วนตัวนะครับ ถ้าใครที่แบบงบถึงนะไอ้บอลก็แนะนำว่าไปตัว Logitech M650 เนี่ยคือจบเลยนะผมทั้งงานประกอบดีฟีเจอร์ครบ ต่อได้ทั้งบลูทูธและก็ Wireless แต่ถ้าใครที่แบบชอบความเป็นเกมมิ่งชอบไฟ RGB เนี่ยก็ไปตัว Nubwo Antares X58 ก็ได้นะ หรือว่าถ้าใครที่แบบงบน้อยเอาที่แบบคุ้มที่สุดถูกที่สุดเนี่ยก็ไปตัว Anitech W226 ก็ได้นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมสำหรับคลิปแนะนำเมาส์ไร้สายทั้ง 5 ตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคำถามหรือว่าสงสัยอะไรเพิ่มเติมยังไง อยากให้บอลแนะนำ trick อะไรเนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เองแอดมินบอลต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผมบ๊ายบายอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องคอมคามกันด้วยนะครับ